การเล่นหน้าท้องด้วยลูกกลิ้ง จะสามารถทำให้เรามีหน้าท้องที่เป๊ะปังได้ไหมนะครับ เอาจริงๆนะผมอยากจะบอกเลยครับว่าถ้าเอาในแง่ของการที่คุณอยากจะมีซิกแพคร่อง 11 หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้กล้ามท้องของคุณชัดขึ้นนะ คุณจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายแบบ weight training ครบทุกส่วนย้ำนะครับว่าต้องครบทุกส่วน มันไม่ได้ติดว่าคุณจะต้องมีการเล่นหน้าท้องอย่างเดียวหรือด้วยอุปกรณ์ไหนไม่ใช่นะครับนี่เป็นความเข้าใจที่ผิด และผมเองก็เคยเข้าใจผิดแบบนี้มาก่อนด้วยนะ ผมเคยเล่นหน้าท้องอย่างเดียวชนิดที่เรียกว่าเล่นหนักมาก แต่ซิกแพคกับร่องก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ <laughs> ดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าด้วยความที่ไขมันมันสะสมทั้งตัว เราเล่นหน้าท้องแค่อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องทำ weight ให้ครบทุกส่วน และคราวนี้ถ้าจะมาเจาะว่าอ๋อแล้วการเล่นหน้าท้องเล่นแบบไหนดีล่ะเอาลูกกลิ้งมาเนี่ยมันจะทำให้เราเป๊ะปังขึ้นหรือเปล่า ซึ่งผมอยากจะบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเราจะเล่นท่าไหนไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราสามารถที่จะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องได้หรือเปล่า เพราะแม้กระทั่งบางคนที่เขาไม่ได้เล่นลูกกลิ้งเลย ซึ่งผมเองก็ขอเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมก็มีท่าที่ผมแบบว่าที่ผมเอาเป็นคลิปแล้วก็มานำเสนอให้ในช่องทางต่างๆ รวมไปถึงช่อง TikTok ด้วยนะครับว่าผมก็เล่นเท่านี้แต่ผมก็สามารถมีหุ่นปังได้ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเราเล่นถูกและเล่นด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อและโฟกัสกล้ามเนื้อได้ถูกต้องแล้วมันใช่เลยอ่ะนั่นต่างหากนะครับผลลัพธ์มันถึงจะเกิดขึ้น ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยครับ